Plants versus Undead อีกหนึ่งเกมในตำนานครับ กลับมาปัดฝุ่นใหม่ในเวอร์ชั่นของ PVU Legacy ให้คุณได้เล่นกันวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot ครับ วันนี้เรามาพูดถึงอีกหนึ่งเกมในตำนานยุคบุกเบิกของ Play to Earn ครับ Plants versus Undead เกมทำฟาร์มที่คอนเซปต์ของเขาในตอนแรกคือการต่อสู้กับ Undead หรือว่าซอมบี้นั่นเอง แต่ในปัจจุบันเรายังไม่เห็นซอมบี้สักตัวเลยเนาะ เห็นแต่ตัวอีกาครับ ให้เราเข้าไปรดน้ำแล้วก็ไล่กากัน ซึ่งเกมนี้ครับย้อนหลังไป สอง ปีเรียกว่ามีกระแสค่อนข้างมากในช่วงแรกนะ ถือว่าเป็นยุคบุกเบิกครับ คนแต่ละคนเข้าไปซื้อต้นไม้ เข้าไปทำฟาร์มเก็บเกี่ยวผลประโยชน์กัน ผ่านไป สอง ปีครับ เกมออกเวอร์ชั่นของการทำฟาร์มมาอีกแล้วครับ ในเวอร์ชันของ Legacy มีการขายเหรียญตัวใหม่มา แล้วใครที่มี Nft ต้นไม้ตัวเดิมๆทำอย่างไรกันบ้าง ระบบการเล่นในเวอร์ชันใหม่เป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับ เมื่อคุณเข้ามาในหน้าเว็บไซต์ของ Plants versus Undead ครับ จะเห็นหน้าจอแบบนี้เนาะ มี Contact Address ตัวใหม่ครับ Official ขึ้นมา ถ้าใครอยากจะเข้าไปซื้อตัวเหรียญของเขา นี่มีโทเค็น Pre-Sale แล้วเนาะ ที่เขาขายไปเรียบร้อยแล้วครับ และตัวเกมจะเปิดให้เล่น ยี่สิบ พฤษภาคม ผมบอกแล้ว เขาดาววันที่ผมทำคลิปนี้ก็อีก สิบเอ็ด วันด้วยกันครับ ระบบที่มีในตอนนี้ครับ คุณจะเข้าไปเล่นได้ในระบบของมินิเกมครับ มินิเกมก็คือการทอยเหรียญฮะ แล้วก็ลอตเตอรี่ ซึ่งผมบอกเลยก็เป็นระบบการเสี่ยงดวงนั่นเองครับ ถ้าใครที่มีต้นไม้อยู่ คุณสามารถเอาเข้าไปแลกตัวลอตเตอรี่ได้ เพื่อเสี่ยงโชคของคุณครับ แต่ถ้าใครรอที่จะเล่นเกมเนาะ ก็วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ครับ และระบบการเล่นเกมครับ เป็นอย่างไรบ้าง อ่ะ ถ้าใครมีตัว land ตัวต้นไม้ครับ เขามีคอนเซ็ปต์ในการแลกเปลี่ยนดังนี้ครับ land เก่าที่คุณมีครับ คุณสามารถมา transfer ในระบบใหม่ได้ จะได้รับ seed ใหม่ หรือว่าต้นไม้เมล็ดพันธุ์ใหม่ สิบ อันครับ หรือตั๋วลอตเตอรี่จำนวน หนึ่งพัน ใบครับ ใครที่มีต้นไม้ต้นเก่าครับ หนึ่ง ต้น แลกเป็นตั๋วลอตเตอรี่ได้ สิบ ใบครับ และต้นไม้เก่า สิบ ต้น แลกต้นไม้ใหม่ได้แค่อันเดียวเท่านั้นครับ โดยคอนเซ็ปต์ของเกมใหม่ครับ ก็ยังไม่ใช่เกมที่เราไปต่อสู้กับ Undead หรือซอมบี้กันอีกเช่นเคยนะฮะ flow ของเกมนี้ครับ ก็จะมีการขาย ad ขายโปรโมชั่นนะ มินิเกมต่างๆ ระบบการซื้อขายแลกเปลี่ยนครับ หลังจากนั้นเกมจะนำตัว tax หรือว่ากำไรจากตัว process ทั้งหมดเนี้ยเข้ามาในส่วนของ Treasury Pool ครับ เพื่อมาแจกจ่ายเป็นรายได้ให้กับคนที่เข้าไปทำฟาร์มครับ ใน farm mode ครับ ก็จะเป็นการเพาะเลี้ยงต้นไม้คุณนั่นเองครับ แต่เกมนี้ฮะขึ้นชื่อว่า Developer ทำอะไรไม่ตาม White Paper สักเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณไปดู White Paper คร่าวๆแล้วกันเนาะ แต่เราจะไม่โฟกัสครับ เพราะเกมเปลี่ยนได้ตลอดตั้งแต่เวอร์ชันแรกแล้วฮะ โดย roadmap ของเกมครับในช่วงที่ผ่านมานะตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนครับเขาก็มีการปัดฝุ่นเปลี่ยนแปลงใหม่ครับในการที่จะขายตัว seed ใหม่แอบเมล็ดพันธุ์ชิ้นใหม่เนาะขายตัวเหรียญใหม่ครับ PVU Token Resale ที่ราคาเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์และฟาร์มจะไปเปิดในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ครับ และสำหรับใครที่มีตัว Nft อยู่ครับคุณสามารถเข้ามา transfer ได้อย่างที่ผมบอกไปแล้วใช่ไหมผมมีอยู่ไม่กี่ต้นครับเดี๋ยวเราไป transfer กันดีกว่าครับก็สามารถกดปุ่มเกมทางด้านบนเนาะที่มีคำว่า Live ครับเกมจะพามาในหน้าจอของ Marketplace แบบนี้ครับ กิจกรรมที่เขามีในวันนี้ครับหน้าแรกเลย World Tree ต้นไม้โลกนั่นเองครับเขาบอกว่าในทุกๆวันศุกร์ครับจะมีการสุ่มแจกจ่ายเนาะเหรียญ PVU ครับจำนวน สองพัน เหรียญตัวเหรียญเนี่ยสีเขียวๆตรงนี้เนาะก็มีประกาศรายชื่อกระเป๋าที่ได้รับไปครับและอีก ยี่สิบสาม วันข้างหน้าครับก็จะมีการสุ่มเหมือนกันครับหนึ่ง normal Nft จะสามารถรับได้สูงสุด หนึ่งแสน PVU ครับก็เรียกว่าถ้าใครมาถือตัว Nft ของเขาสามารถที่จะลุ้นรับตัวรางวัลจากตัวเกมได้เช่นกันครับในฟังก์ชันอื่นๆครับโหมดของเกมเมื่อเราเข้ามาในตรงนี้เนาะจะเห็นว่ามีอยู่สองฟังก์ชันครับ Farm Coming Soon มาวันที่ ยี่สิบ นี้นะและส่วนของมินิเกมครับซึ่งในตัวมินิเกมนี้เมื่อเราเข้าไปครับอย่างที่ผมบอกเป็นการเสี่ยงดวงนั่นเองครับในการที่จะทอยลูกเต๋าเนาะเหมือนหลายๆเกมเลยครับที่ออกมาคั่นรายการก็จะเป็นแบบนี้ฮะใครที่มีเหรียญอยู่สามารถเข้าไปแลกเหรียญได้แล้วก็มาเสี่ยงดวงกันนะครับซึ่งจะได้รางวัลมาเป็นนี่ตัวนี้เป็นตัวสายฟ้าสีฟ้าๆตัวนี้เนาะหรือโหมดของลอตเตอรี่ครับอ่าจำได้ใช่ไหมถ้าเราไปแลกเปลี่ยนตัว Nft มาจะได้ตัวลอตเตอรี่มาก็มาแลกตรงนี้ได้เพื่อลุ้นโชคครับซึ่งผมมีตัว Nft อยู่พอดีเนาะมาหน้าจอของ Inventory ฮะในส่วนตรงนี้ครับข้างบนนะฮะมีปุ่มคำว่า Transfer Own Nft คือ Nft ตัวเก่านั่นเองครับผมมีอยู่สองต้นอ่ะเดี๋ยวเราไปเคลมกันเลยดีกว่าครับเมื่อกดเข้ามาครับก็จะได้มาเป็นตัวลอตเตอรี่นะสิบใบต่อ Nft หนึ่งต้นครับและคุณสามารถไปแลกเปลี่ยนเหรียญ แอล อี สายฟ้าสีฟ้าเนี่ย convert ได้ในหน้าจอนี้เช่นเดียวกันครับผมมีลอตเตอรี่แล้วกลับไปเล่นมินิเกมกันดีกว่าฮะนี่ในหน้าจอของตรงนี้เนาะมีตั๋วยี่สิบใบครับก็จะเลือกเบอร์อะไรหรอเอาเป็น random เลยแล้วกันนะก็กด random ครับนะอันนี้คือเรียบร้อยเนาะก็จ่ายเป็นตั๋วไปยี่สิบใบนะฮะกดคลิกทีนี้ก็ไปลุ้นรางวัลครับเรียกว่าใครที่มีต้นไม้อยู่ก็เข้ามาลองลุ้นดูแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงแจ็คพอตครับจะได้ตัว แอล อี ตัวสายฟ้าเนี่ยทั้งหมดสามสิบล้านครับซึ่งคุณก็สามารถนำไปใช้ในระบบเกมได้อีกเช่นกันนะครับนี่ก็มีการประกาศผลรางวัลเนาะแล้วก็ประวัติที่ผ่านมาว่าผมซื้ออะไรบ้างซึ่งผมเพิ่งเริ่มซื้อครับในรอบนี้ไปนะฮะ ส่วนใครที่อยากจะมาซื้อตัวต้นไม้ของเขาครับ เพื่อไปลุ้นเสี่ยงดูนะว่าตัวระบบเกมที่ออกมาจะเป็นอย่างไรบ้าง จะเอาเข้าไปเล่นเกม ที่หน้าจอของ Offering ครับ ก็จะมีการขายอยู่ซึ่งเมล็ดพันธุ์ครับ อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อย PVU นั่นเอง และตัว Seed Bundle ตัวแพ็กเกจของเขาเนาะซึ่งจะ random มาทั้งหมด สิบใบ สิบ ต้น สิบ เมล็ดพันธุ์ด้วยกันครับ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ ครับ ก็เรียกว่าลดราคาไป สิบ เองอะ <laughs> PVU ราคา PVU ณ ปัจจุบันนี้เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ซึ่งราคา PVU ในตอนนี้ครับ ณ ปัจจุบันนี้นะมีการ Pre-sale ตัวใหม่เหรียญใหม่ครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อย ครับ ก็ราคาเท่ากับหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์นั่นเองสำหรับเมล็ดพันธุ์ หนึ่ง ต้นครับ ในส่วนของ White Paper ครับ รายละเอียดต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเท่าไหร่เนาะ จะมีส่วนของ Nft ตัวใหม่ที่เขาออกมาครับว่าเมล็ดพันธุ์แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีต้นไม้แต่ละแบบแต่ละอย่างไปครับ มีธาตุที่แตกต่างกัน มี Mother Tree ต้นแม่ของเขาเนาะที่สามารถเข้าไปเพาะพันธุ์ได้ คุณสามารถมีต้นแม่หนึ่งต้นในหนึ่ง land เท่านั้นครับ ไม่สามารถมีมากกว่านี้เนาะ มีการจำกัดตัวความ Rarity ครับ ตั้งแต่ Common Rare Epic Legendary ไป ซึ่งจะส่งผลต่างๆ ภายในดินแดนของคุณ แต่อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะว่า Developer เกมนี้เชื่อถือไม่ได้สักเท่าไหร่ครับ เราต้องลองไปดูกันอีกทีว่าเมื่อเกมเปิดมาจริงๆ ระบบการเล่นจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างไร ไปดูในวันนั้นครับ ยี่สิบ พฤษภาคม เดี๋ยวผมมารีวิวแล้วมาว่ากันอีกทีครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ